สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีอาจารย์ปลายทางทุกท่าน และก็สวัสดีนักเรียนปลายทางทุกคนนะคะ ค่ะนักเรียนคะสำหรับวันนี้เราก็จะทำการสรุปปิดหน่วยการเรียนรู้ที่สองกันนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะมีแบบทดสอบนะคะ ในการสรุปก็จะหยิบเนื้อหาที่เรียนไปแล้วนะคะมาให้นักเรียนได้ทบทวนกันอีก อ่าแล้วก็ลองถามตอบนะคะลองดูว่านักเรียนจำอะไรได้บ้างนักเรียนทำอะไรได้บ้างนะคะ วันนี้สาระของเราก็คือสรุปหน่วยการเรียนรู้ที่สองในเรื่องของการรักษาดุลยภาพของ น้ำนะหรือว่าแร่ธาตุกรดเบสนะคะของสิ่งมีชีวิตต่างๆ ในการทำแบบทดสอบ ผลการเรียนรู้ที่เราคาดหวังจาก หน่วยการเรียนรู้ที่สองนี้นะคะ ก็จะพูดถึงเปอร์เซ็นต์ในการทำแบบทดสอบจะต้องอยู่ในเกณฑ์ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการทำถูกต้องนะคะ เราจะไปที่ ทบทวนกัน ทบทวนหน่วยการเรียนรู้ที่สองในเรื่องของการรักษาดุลยภาพของ สิ่งมีชีวิตต่างๆนะคะ วันนี้เนื้อหาสาระมากเพราะเป็นการสรุปทบทวนพร้อมทำแบบทดสอบดังนั้นก็จะ ใช้เวลาอันรวดเร็วนะคะบางสไลด์จดไปแล้วก็นักเรียนก็ ไม่ต้องอจดบันทึกอีกได้นะคะ นักเรียนดูในการสรุป สัตว์ที่มีปริมาตรของเหลวเท่ากันนะคะเราจะพูดถึง การรักษาดุลยภาพนะคะของสิ่งมีชีวิตต่างๆสัตว์ที่มีปริมาตรของของเหลวเท่ากันถ้าหากว่ามีพื้นที่ผิวมากกว่าจะสามารถระบายความร้อนได้ดีกว่า นะคะ เ, เดี๋ยวเราจะมีแบบทดสอบถามนักเรียนดังนั้นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในเขตร้อนบางชนิดจะมีการปรับโครงสร้างเพื่อเพิ่มพื้นที่ผิวเช่นการมีหางที่ยาว มีขาที่ยาวนะคะ แล้วก็มีผิวหนังที่เหี่ยวย่นมีหูที่ใหญ่เช่นช้าง ช้างจะมีใบหูใหญ่ ที่ใบหูของช้างก็จะมีเส้นเลือดฝอยเส้นเลือดเยอะแยะเลย นะโดยเฉพาะเส้นเลือดฝอยที่ใบหูของช้างทีนี้ใน เส้นเลือดฝอยที่มากมายบริเวณใบหูเนี่ย ช่วยรักษา สมดุลในเรื่องของอุณหภูมิอย่างไรในตัวช้างที่มีตัวที่ใหญ่จุความร้อนที่มาก นักเรียนคิดว่ามีไหม มีอย่างไร เส้นเลือดฝอยที่หูเยอะๆเนี่ย นักเรียนคิดว่ามันมีประโยชน์อย่างไรสำหรับช้างตัวโตๆที่ต้องจุความร้อนเยอะๆ เส้นเลือดฝอยเยอะๆเนี่ยก็คือการการการมีเส้นเลือดฝอยมากมายนั่นก็หมายถึงการมีท่อระบายความร้อน ไปทั่วเลยใช่ไหมเยอะแยะมากมายกับการที่มีใบหูเล็กๆมันต่างกันใช่ไหมคะ ดังนั้น หลอดเลือดฝอยอ่ะหลอดเลือดเล็กๆที่อยู่บริเวณใบหูมันมีมากมายมันก็ส่งกระแส โลหิตเนี่ยมีกระแสไหลเวียนของโลหิตไปทั่วไปหมดเลย ที่งวงยาวๆก็ทำไม ก็มีเส้นเลือดฝอยอีก ดังนั้นพวกนี้มีพื้นที่ผิวมากเท่าไหร่ก็มีเส้นเลือดฝอยมากเท่านั้นดังนั้นก็จะเป็นตัวควบคุมหรือตัวรักษาดุลยภาพของอุณหภูมิในร่างกายได้นะยกตัวอย่าง ทำไมจึงไม่ยกตัวอย่างอย่างนี้ใส่ไปในแบบทดสอบ อันนี้จะรู้แล้วใช่ไหมว่าทำไม ว่าทำไมว่าตัวเองได้ทำอะไรที่ไม่คิดไม่นึกไม่ขวัญนะออกไปแล้วก็เดี๋ยวขวัญใหม่ วันอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าแจกแบบ แบบทดสอบให้ทำใหม่ ให้ให้ให้แก้ไขใหม่นะคะเอาละ เราจะไปสัตว์ที่มีพื้นที่ผิวนะคะ พื้นที่ผิวในการระบายความร้อนเท่ากันแต่ถ้าปริมาตรมากกว่าก็จะระบายความร้อนได้ช้ากว่าจริงปะ จริงไหม จริงนะได้ช้ากว่าสัตว์ที่มีปริมาตรน้อยทำให้อุณหภูมิในร่างกายเปลี่ยนแปลง ช้ากว่า เอาละ เราจะ ช่วยกันทำ คำถามท้ายบทด้วยในนั้นให้เรียนเปิดแบบเรียนไปที่คำถามท้ายบท เปิดไปเลย คำถามท้ายบทอยู่หน้าที่แปดสิบเท่าไหร่คะ แปดสิบแปดเอ๊ะสงสัยสำนักพิมพ์คนละสำนักพิมพ์ของ นักเรียนแปดสิบเจ็ด จริงๆแล้วคือแปดสิบแปดเมื่อกี้มีกระแสแปดสิบเจ็ดเอาละมีทั้งหมดกี่ข้อหกข้อเราลองมาทำเล่นๆกันดู ทำเล่นๆแต่ต้องตอบจริงๆ โอเค